สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน ที่นี่เมือง Woking นะคะ ประเทศอังกฤษค่ะ มณฑลเซอรีนะจ๊ะทุกคน ทีนี้มาหาพี่ออนมาเที่ยวหาพี่ออนเสร็จแล้ว ตอนบ่ายๆกินข้าวเสร็จ จะออกไปเดินข้างนอกนะคะ ออกไปเดินริมคลองค่ะทุกคน ริมคลองของเมือง Woking จ้ะทุกคน โอเคนะจ๊ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน
นั่นแหละที่พี่เขาเรียกว่าเจ้าพูดกินคลอง
ว่า <laughs> มีเห็ดนำบ่ <laughs> โอเค Sorry ไปหนาวสมบ่
อุ้ย
อืม อืม โอ้บ่ไก่เด้อล่ะย่างสองนาที
นี่ก็เป็นสามสิบนาทีอยู่เด้เจ้าสิเจ้าสิไปสุดบ่หรือเจ้าสิไปทาง
บ่ เออย่างไปเรื่อยๆแล้ว
ทางโอนฟาร์ม
เออฮะ
โอนฟาร์มที่เขาซื้อเป็นฟาร์ม
โอ้ บ่โอ้ยมันมีการตกปลาด้วยนะ มันเอาอย่างมาตกเหรอเอาไส้เดือนเหรอ ไปเบิ่งสิ You got any?
Oh yeah. Yeah, we catch loads.
Yeah. Ah, what normally big, small?
Uh, about that big.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. What you use worm?
Yeah.
Oh my. Okay. อืมมาตกเด็กๆ นู่น อีกสี่คน ห้าคน บรูควูดไฟนะคะทุกคน คลองหรือ canal เด็กหน่อยมันเลิกโรงเรียน เออ ช่วงนี้มันช่วงนี้ปิดเทอมได้ล่ะ อืม เด็กหน่อยมันมาหานั่งเล่น เด็กหน่อยมันมาหาตกปลาเล่นเล่น เออ <laughs> เออ ได้บ่ล่ะ You got it? You got some?
Yeah, we caught plenty.
Oh.
I I eat tonight.
Yeah. Your dinner tonight.
I
Oh.
fish and barfin.
<laughs>
You know, I like Duke Barfin.
Yeah.
Fish and
เฮ้ย โอ
then eat it tonight.
้
I, I eat
โอ้
ถามมันสิมันมีมันได้ปลาดุกบ่เห็นมีปลาดุกได้เก๋
Yeah, really?
It's so good. Tastes better than chicken.
Yeah, I know. Fresh.
Have you have you ate prawns before?
Yeah.
Nice.
Can I buy from you?
What? Perch?
Yeah, when you catch it, I buy from you.
If I catch perch,
Yeah.
Tom Tom,
Yeah.
Liam, if we catch perch, we sell her one.
Yeah.
If we catch perch, we sell her one.
Yeah. Yeah.
Catch perch, we sell her one to eat tonight.
Yeah. Yeah. I come back. Yeah.
Yes.
Okay. Catch for me.
Twenty bucks.
Huh?
Ooh, twenty.
Really?
Very nice fish.
You sure? Oh.
Better than fancy restaurants.
Huh?
Better than fancy restaurants.
Okay. Yeah. Yeah.
Come back to me, I catch a fish.
Yeah. Okay.
But I love catch fish.
I love catching fish.
อืม Bye.
Love, bye, love you.
Bye. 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 See you. ขายเป็น เป็นพ่อค้าขายดี
มันมีมันมีอันปลาดุกอยู่นี่
โอ้ยตาย
ปลาดุก
อืม
เขาเอาไปปล่อยแล้วแต่ที่เขาลือคลองเนาะ
อืม
เขาเอาไปปล่อยแม่น้ำเทม
อืม อันนี้แม่นอันอันนี้ปลาน้ำจืดเนี่ยน่ะ
บ่ปลาน้ำจืด อัน
อืม
เบิ่งมื้อน่ะมีไปกินที่หาดนั่นล่ะมื้อมื้อหนึ่งมื้อที่สองแต่ว่าก็กินเบิด
อืม อืม อืม
The way he cook เก๋
อืม อืม
มันบ่คือคนไทยแม่นบ่
อืม
แข็งกระด้าง
อืม
มันฮ้องว่า wolf cat
อืม
เออ wolf fish อิหยังน้อ
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวบักเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เด้บาทเนี่ย พวกเขาเก็บบักเบอร์รี่กิน ตามทาง กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินบู <laughs> แบล็คเบอร์รี่ต่อ <laughs> โอ้
แล้ว fly
ไป อืม
fly catfish โอ้ยบ่เป็นตะกินแข็งเกิงเกิงอยู่มีแต่น้ำมัน
บ่ ว้าว เนี่ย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 
บูบนี่แซ่บเก๋
เออ
แซ่บ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม อืม โอ้ don't forget don't forget อืม yeah อืม อืม บอก บอกน้องเขาว่าถ้า ถ้าตกปลาได้ให้เอามาขายนะ ฮะ
แซ่บ
แซ่บอยู่เนี่ยอืม
มันโดนนั่น
อืม อืม บาง บางต้นก็อร่อย บางต้นก็ไม่อร่อย เนี่ย แม่นบ่อืม อืม
อันนี้คลองนี่ไปจนถึงไอ้
อืม
เซาท์แฮมป์ตันเด้อเก๋
โอ้ คลองนี้ยาวไปจนถึงเซาท์แฮมป์ตันนะจ๊ะเพื่อนๆ เออ หลังจากนี้ก็ลงทะเลเลยนะ
Man-made
โอ้ ขุดมนุษย์นะคะ มนุษย์ขุดคลองเนี่ย จากตรงนี้ไปจนถึงหืมอย่าอืม
I, I, I You, I give you for free.
Really? Now you can I give you some. I buy you drink.
No, I give you.
Yeah. If you give me fish, I buy you drink. Mm. Yeah.
You must catch fish.
Mm.
And I say
Yeah. ปะ
Vamos.
โอ้มันมีมันมีสวิงด้วยนะฮะมีมีสวิงด้วย ยังก็ เอาสวิงมาด้วยนะ สวิงคือท่านสมัยแต่ว่า อืมบักหลานเอาสวิงมาใส่น้ำอืมโอ้ดีด้วย
ที่สำหรับปกติ
อากาศแบบนี้ย่างเบิดมือบ่เมื่อยเด้อเนี่ย
บ่เมื่อยดอก
บ่เมื่อยเออ
เพราะว่าพี่ระยะที่
อืม
ปกติย่างเขาย่างบ่ได้
อืม
มันที่มันตึงขึ้น
มันมีอันนั้นนำเด้เขาเอิ้นอีหยังบ้านเฮาเขาเอิ้นตะไคร่อ่ะเขาเอิ้นอีหยัง
เอาเท่า
เท่าเท่าเท่า
กินบ่ได้เด้มันแข็ง
โอ้กินบ่ได้บ่อืม เออ บ้านเฮามันก็กินได้อ่ะ
น้ำมันฟอง
I see เออ เท่าได้นั่นเขียวๆอ่ะ แต่มันแข็ง แต่ไม่มีใครกินหรอกที่นี่ ถึงจะ <laughs> ยังไงก็ไม่มีใครกิน เขาไม่ค่อยกินแบบนั่นกัน เขาจะต้องซื้ออย่างเดียว ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต อืม เขาไม่เสี่ยงนะจ๊ะ อืม โอเค โอ้เป็ด เป็ดน้อย อ๋อก็อยู่ผู้เดียว <laughs> เพื่อนไปไหนหมด เป็ดตัวนั้น เป็ด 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 เย้ Come on, come on. I can have a look. How big? How big? <laughs> บักลามัน บักลาอันตกปลาได้ ได้ How many? One? โอ้ฮะ One? Yeah.
Don't touch that. That's
Oh.
the spikes.
Oh. Oh. Oh my.
That's
Okay.
that's your fish.
Oh, thank you.
That's your
<laughs> Okay, thank you, darling. Oh, bye. อ๋อมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง ฮะ ป้าด Yeah. มีป่า <laughs> Yeah. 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 Okay. Thank you so much. Oh, the bigger. Wow. Bigger one. Yeah. Yeah. Thank you so much. Then thank you. That's it. No more, yeah? Yeah. Yeah. Thank you. Do you want some money? You want some money? Yeah, coming. Yeah. I I give him her them money. Me, you. Okay. Yeah.
There's a fish I never seen.
Okay. Hurt. เออ เอาคืนไป Sorry about that. Yeah. <laughs> ใครสิ
โอ้ยหมาอีหยังแบบนี้มันยังบ่ทันใหญ่
เออ เต่าทอง เจอเต่าทองด้วยนะ เต่าทอง เต่าทอง บุกป่า โอ้งามตัวละ งามอยู่เด้ มันเป็นวัชวัชพืชนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันสวย อ้าว มันเป็นวัชพืชแต่เป็นวัชพืชที่สวย โอ้ ตอนน้อยๆก็สิประมาณนี้แหละ แต่มันก็มีดอกมันเด้ มีดอกมีลูกมัน เนี่ย อันนี้คือต้นโอก ก็สิประมาณห้าปีนะ ประมาณนี้เนาะ ถึงบ่ ถึงเนาะ ต้นโอก พุ่น อีกต้นหนึ่งอยู่พุ่น ไปย่างเล่นๆไป เดินเล่นๆ โอ้ งามเนาะ เจ้าว่าบ่ งามอยู่เด้เนี่ย อันนี้มันขวยหยังนอนี่ เดี๋ยวเนี่ย โม่บ่ อืม ขวย อันนี้เป็นขวย <laughs> ขวย อันนี้คือตำแยฝรั่งนะจ๊ะ ตำแยฝรั่ง มันสิมี มันสิมีต้นอีกอันหนึ่งเด้ ที่แบบว่าถ้าโดนตำแยฝรั่งตัดแล้วเดี๋ยวก็ไปจับมา มาถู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  มันจะมีใบอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็ต้นราสเบอร์รี่ แบล็ก เออ บ่แม่นราสเบอร์รี่หรอก แบล็คเบอร์รี่ อันนี้ก็คือต้นโอ๊กต้นใหญ่ๆ ต้นนี้ ก็เป็นร้อยปีนะเนี่ย บรรยากาศร่มเย็นๆตามทุ่ง ของเมืองบุ๊กวูดนะคะ สมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นฟาร์มเก่า นี่แหละ นี่แหละต้นโอ๊ก ต้นแบบนี้มันเกิดเองนะเนี่ย เนี่ย เวลามันเล็กๆมันจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้นโอ๊กนะจ๊ะทุกคน ต้นโอ๊ก เยอะแยะเลย เป็นทุ่งหญ้า เอ๊ะวัวควายไปไหนเนาะ คือไม่ผมมีวัววัวควายเนาะ ไม่มีใครมากินหญ้าเลย
คนลักตัดหญ้าอยู่เขาคิดหญ้า
ฮะ บ่
เขาก็เป็นตาซัง
<laughs>
เป็นจังม่วนแล้วก็
อืม มองนี้สำหรับให้คนมายัง พักผ่อนหย่อนใจ ว้าว ลมเย็นเย็น อากาศดีคักเนาะมื้อนี้เนาะ พามาชม ดอกวัชพืชนะคะ ดอกวัชพืช แต่เป็นวัชพืชที่สวย อ่า ดอกวัชพืช สวยนะจ๊ะ โอเค มามาข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวลาบได้เนี่ย ลาบยโสธรได้เนี่ย
บ่เป็นกินพี่ดอกเพราะว่ามันยังคำ
แล้วก็ มีไก่ย่าง
บ่กล้ากินหลาย
เออย่ามมื้อแลง แจ่วหนังหมูสิเหลือจากมื้อวานเนี่ย กินกับไอ้ หนึ่งผักแซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า